โศกนาฏกรรมความรักอมตะ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่าง ชายชาติทหารญี่ปุ่น สุภาพบุรุษ ผู้ยึดมั่นในความรักแท้ โกโบริ และอังสุมาลิน หญิงไทยผู้หยิ่งในศักดิ์ศรี
ฮิเดโกะ
โกโบริ
ฮิเดโกะ ผมต้องกลับไปหาคุณให้ได้ รอผมนะ
โกโบริกลับมาหาฉันนะฉันรอคุณอยู่ทุกลมหายใจ โกโบริ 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 เห็นโกโบริบ้างหรือเปล่าคะโกโบริ
ฮิเดโกะ
โกโบริคุณไปที่สถานีรถไฟบางกอกน้อยมาหรือเปล่าฉันเป็นห่วงคุณมากนะ
ไม่ได้ไปครับ ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วง เอ๊ะ ดอกไม้นี่ชื่อดอกอะไร
อ๋อชื่อดอกพยัคฆ์หมอกคู่ค่ะ
อืม สวยดี เหมือนดอกซากุระ ดอกไม้ประจำชาติญี่ปุ่น แต่ซากุระจะเป็นสีชมพู ถ้าผมสามารถเปลี่ยนดอกไม้นี้จากสีฟ้าให้เป็นสีชมพูได้ ขอให้เราทั้งสองครองรักกันตราบนานเท่านาน
โกโบริพูดอะไรก็ไม่รู้ฉันเขินนะ
ลองดูแล้วกัน เดี๋ยวผมจะไล่มนต์สักเล็กน้อยนะ อังอังอังโดเตโมไดชูกิโดละเอมอน
เป็นไปได้ไงเนี่ยโกโบริใช้ไสยศาสตร์มนต์ดำจากญี่ปุ่นใช่ไหมไม่ได้การและเดี๋ยวฉันจะเอาไปเผาไฟเพื่อให้มนต์ดำนั้นหายไป แต่เพื่อความปลอดภัยฉันขอใส่ถุงมือและแว่นตาเพื่อป้องกันก่อนนะคะ
รีบหน่อยนะฮิเดโกะ
ไม่เงียบ ฉันจะมันเผาไฟแล้วนะโกโบริ โอ้โกโบริเห็นไหมไฟไหม้ดอกไม้แล้วเห็นไหมคะเห็นไหมคะไฟไหม้แล้วค่ะ
ระวังนะฮิเดโกะ
ดูสิโกโบริไฟติดดอกไม้แล้วด้วยโกโบริดูสิแต่เอ๊ะทำไมดอกไม้ถึงไม่โดนเผาไหม้ล่ะโกโบริ
ไม่ใช่ไสยศาสตร์มนต์ดำหรอกฮิเดโกะแต่มันเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์
หลักการทางวิทยาศาสตร์เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ
เพราะวิทยาศาสตร์มีคำตอบ จากการที่ดอกไม้เปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีชมพู เนื่องจากดอกไม้ที่เห็นเป็นสีฟ้านี้ถูกชุบด้วยสารละลายโคบอลต์คลอไรด์ที่มีสภาพความชื้นอากาศน้อย แต่เมื่อนำดอกไม้มาทำให้เกิดความชื้นเพิ่มมากขึ้น โดยการนำไปชุบน้ำจึงทำให้ดอกไม้ดังกล่าวมีน้ำเข้ามาเกาะและเกิดการดูดความชื้นเข้ามา จึงทำให้เปลี่ยนสีจากสีฟ้าเป็นสีชมพูทันที
และเมื่อนำดอกไม้ไปชุบด้วยสารละลายโซเดียมคลอไรด์และเอทานอล เมื่อนำดอกไม้เข้าใกล้กับเปลวไฟ ไฟจะลุกท่วมเอทานอลพร้อมแอลกอฮอล์ ขณะเดียวกันกระดาษมีน้ำพอจะป้องกันให้ไฟไหม้กระดาษได้ ส่วนสารละลายโซเดียมคลอไรด์มีคุณสมบัติในการดูดความร้อน จึงทำให้โมเลกุลของน้ำเกิดการควบแน่นกลายเป็นหยดน้ำเล็กๆ และจึงทำให้เปลวไฟสว่างสดใสด้วยแสงของโซเดียมนั่นเอง
จากคุณสมบัติของสารละลายโคบอลต์คลอไรด์เราสามารถนำสารละลายนี้ไปทำการตรวจวัดความชื้นในอากาศได้ ซึ่งเป็นขั้นตอนหนึ่งก่อนที่จะมีการทำฝนหลวง ซึ่งเป็นโครงการในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเรายังสามารถหาอุปกรณ์ง่ายๆมาทำการตรวจวัดความชื้นก็ได้นะ
แล้วมันคืออะไรหรอโกโบริ
เราสามารถนำซิลิก้าเจลหรือสารกันชื้นมาทำการตรวจวัดความชื้นก็ได้เช่นกัน
เยี่ยมเลย ส่วนคุณสมบัติของสารละลายโซเดียมคลอไรด์ที่มีคุณสมบัติในการดูดความร้อนก็นำไปใช้ในขั้นตอนการทำฝนหลวง ขั้นที่ 1 คือ ขั้นของการก่อเมฆ เป็นการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อเร่งหรือเสริมเมฆ โดยการโปรยสารเคมีผงละเอียดของเกลือโซเดียมคลอไรด์ที่มีคุณสมบัติในการดูดความชื้นได้ดี จะทำหน้าที่เสริมประสิทธิภาพของแกนกัดตัวในชั้นบรรยากาศ จึงทำให้กระบวนการดูดซับความชื้นในอากาศกลายเป็นเม็ดน้ำเกิดขึ้นเร็วกว่าธรรมชาติ และเกิดกลุ่มเมฆจำนวนมาก ซึ่งเมฆเหล่านี้จะพัฒนาเป็นเมฆก้อนใหญ่ในเวลาต่อมา
ฮิเดโกะระเบิดมาแล้ว หาที่หลบภัยกันเถอะ
โกโบริฉันกลัว
ไม่ต้องกลัวนะฮิเดโกะผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอันตราย เชื่อผม
โกโบริ
โอ้ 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 ว่าอยากขอเฮียนซ้ายว่าอยากขอเฮียนซ้ายโอ้เฮียนซ้ายเขาเฮียนแบบใด ข้าเจ้ายังบ่เข้าใจ ข้าเจ้ายังบ่เข้าใจว่าเฮียนแบบใดถึงจะได้เอกเกิดมาบ่เคยเฮียนแล้วได้อีกเกยจอบไปเฮียนเทคโนวะเกยจอบไปเฮียนเทคโนเทคโนเทคโนม่วนกันแต่น เฮียนซ้ายข้าจะบ่จอปอเฮียนซ้ายข้าจะบ่จอปอยะจะได้หนอถึงจะเฮียนดีฉันว่าข้าเจ้าที่ดีก็เป็นเลย
นี่มันที่ไหนกันเนี่ย
ใช่ นี่มันที่ไหน
แล้วคุณชื่ออะไร ผมโกโบริ และนี่อังสุมาลินภรรยาผม
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ฉันเนี่ยชื่อโฮ เนี่ยนะ มันเป็นแบงคอกปี 2658
ฮะ
ฮะปี
ปี 2658
2658
ใช่
แล้วพวกเราจะกลับบ้านของพวกเราได้ยังไง
ไม่ต้องตกใจไป เดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยคุณกลับเอง แต่ตอนนี้เรามาฉลองวันครบรอบ 100 ปี ของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนของไทยแลนด์เลยดีกว่า เดี๋ยวฉันจะแนะนำให้รู้จักหุ่นยนต์คู่ซี้ของฉัน ถุงเงินคุณหมอ
สวัสดีครับ คุณเพื่อนแสนสวย ไอ้เซ็กซี่เจ็ดแกสิ
ฉันฉลองโดยอุปกรณ์พิเศษที่ฉันสร้างขึ้น คือวันชาร์จอินโฟ ฉันเห็นนานาอยู่ด้านนู้นอังสุมาลินเธอช่วยไปตามน้องสาวมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะตามมาให้นะโฮ
วิธีการเราจะนำท่อที่ประดิษฐ์ขึ้นมาต่อกับขวดน้ำอัดลม และจะมีท่อไว้ใส่ลูกอมชนิดหนึ่งฉันสามารถเติมน้ำอัดลมใส่แก้วสี่แก้วโดยสัมผัสแค่ครั้งเดียวคุณโกเบอริเชื่อไหม
มันเป็นไปได้เหรอคุณโฮ
ทุกคนพร้อมหรือยัง นานาเปิดงานเลยจ้ะน้อง ก็ค่อยๆอย่าดึงให้ผม ดึงมาจากคือ ขอบคุณนานามากๆนะจ๊ะ นี่คือของขวัญวันฉลองครบรอบ100 ปี
เชิญทางนี้เลยครับ
แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ไงเหรอคะคุณโฮ
ในน้ำอัดลมทุกชนิดจะมีกรดคาร์บอนิกซึ่งเป็นกรดอ่อนแต่ไม่เสถียรต้องสลายตัวให้น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์เสมอ ซึ่งเหตุที่คาร์บอนไดออกไซด์ละลายอยู่ในน้ำได้นั้น เนื่องจากแรงดันที่เติมเข้าไปทำให้เกิดการเหนี่ยวนำให้คาร์บอนไดออกไซด์เกิดสภาพขั้วกับน้ำขึ้นได้ ในส่วนของลูกอมเมนทอสจะมีกัมอาราบิก เมื่อกัมอาราบิกที่เคลือบอยู่ที่ผิวของเมนทอสสัมผัสกับน้ำอัดลมจะเกิดปฏิกิริยากันอย่างรวดเร็ว ทำให้ความดันภายในขวดเพิ่มมากขึ้นทำให้มันสามารถดันให้ของเหลวที่อยู่ภายในพุ่งออกมาด้านนอกได้นั่นเอง
เมื่อน้ำอัดลมเกิดปฏิกิริยากับลูกอมเมนทอส จะทำให้เกิดความดันเพิ่มมากขึ้น ทำให้น้ำอัดลมเคลื่อนที่ไปตามท่อที่วางไว้ โดยอัตราการไหลของน้ำอัดลมจะแปรผกผันกับพื้นที่หน้าตัดของท่อที่น้ำอัดลมนั้นไหลผ่าน ในกรณีที่น้ำอัดลมเคลื่อนที่ อัตราเร็วของน้ำอัดลมและความดันจะมีความสัมพันธ์กันตามหลักของแบร์โนลี
ถุงเงินเยี่ยมเลย ประเทศของเรานำหลักการนี้ไปใช้ในการหาอัตราการไหลของน้ำที่ส่งไปยังคลองชลประทานเพื่อการเกษตรกรรมเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราชทรงให้ความสนพระราชฤทัยในกิจการอันเนื่องเกี่ยวกับการชลประทานหรือการพัฒนาแหล่งน้ำเป็นอย่างมาก และยังเป็นอีกหลักการหนึ่งที่ใช้กับปีกเครื่องบินอีกด้วย เอ๊ะนั่นแสง
นี่แสงอะไรเนี่ย เหมือนกับแสงตอนที่เรามาจากหลุมหลบภัยกันเลย
ใช่ เราจะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมโกโบริ
เรามีอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งที่ช่วยทำให้เกิด time machine ได้ อุปกรณ์นั้นคือคู่หูนักอนุรักษ์ โดยต้องหาใครสักคนมาส่องไฟไปยังอุปกรณ์ชิ้นนี้ แล้วจะทำให้ประตูบานนั้นกลายเป็นประตูแห่ง time machine ได้เดี๋ยวฉันไปตามด็อกก่อนนะ
รีบหน่อยนะคุณโฮ
เราจะได้กลับบ้านแล้วใช่ไหมโกโบริ
ใช่แล้วฮิเดโกะ
เราจะได้กลับบ้านกันแล้วโกโบริ คุณทอมมาแล้ว
ด็อกช่วยพวกเขาหน่อยเมื่อฉันนับ one two three ขอให้ด็อกส่องไฟไปอุปกรณ์นั้น one two three ขอบคุณด็อกมากๆนะคะ นี่คือของขวัญ เชิญเลยค่ะ
จากอุปกรณ์การทดลองทำการต่อ LDR ตัวต้านทานไวแสง ต่อเข้ากับวงจรไฟฟ้าและหลอด LED เมื่อเรานำแสงไฟไปส่องบริเวณ LDR จะทำให้วงจรไฟฟ้าครบวงจรทำให้หลอด LED สว่างขึ้นทันที เนื่องจากหลักการทำงานของ LDR คือเมื่อถูกแสงตัว LDR จะมีความต้านทานเพิ่มลดลง และเมื่อไม่ถูกแสงตัว LDR จะมีความต้านทานเพิ่มมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันเรานำอุปกรณ์ชนิดนี้ใช้กับระบบไฟฟ้าบนท้องถนนที่มีการปิดเปิดอัตโนมัติ เพื่อช่วยในการประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเอง
ใช่แล้ว และหลอด LED หรือไดโอดเปล่งแสงจะสามารถเปล่งแสงออกมาได้ และแสงที่เปล่งออกมาจะประกอบด้วยคลื่นความถี่เดียวและเฟสต่อเนื่องกัน ซึ่งต่างกับแสงธรรมดาที่ตาคนเรามองเห็น โดยหลอด LED จะสามารถทำงานได้เมื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าเข้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่ประสิทธิภาพในการให้แสงสว่างจะดีกว่าหลอดไฟขนาดเล็กๆทั่วไป มันเป็นจุดเริ่มต้นของอุปกรณ์ประหยัดพลังงานต่างๆ เช่น ทีวี สัญญาณไฟจราจร ไฟท้ายรถยนต์ ยิ่งไปกว่านั้น หน้าจอของโทรศัพท์มือถือที่เราใช้กันในปัจจุบัน LED ถือว่าเป็นหลอดไฟแห่งศตวรรษที่ 21 เพราะมันสามารถช่วยประหยัดพลังงานได้อย่างมาก และเป็นการช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วย
เยี่ยมเลย แต่เอ๊ะ เหมือนเราลืมอะไรไปเลยนะ ตายล่ะเราลืมบอกไปเลยว่ามันสามารถผ่านไปได้แค่คนเดียวเท่านั้น
ฮะ
คนเดียวเท่านั้น
ใช่ คนเดียวเท่านั้นพอเข้าประตูนี้ไปแล้ว อุปกรณ์ชนิดนี้ก็จะระเบิดเองทันที
ไม่นะโกโบริไม่นะ
ฮิเดโกะผมต้องกลับไปหาคุณให้ได้ ผมสัญญา
รีบไปเถอะประตูทางมาชีนจะปิดแล้ว
โกโบริ
ฮิเดโกะ
รีบสิ
ไฮวาตาชิวะ อานาโต ไอชิเตะ อิมัสึ มาตะเนะ อธิษฐานจิตใจ หากเกิดชาติไหน ฐานันดรใดๆทุกสถาน ดลให้เรา ได้พบเจอเป็นคู่กัน วอนสวรรค์ ได้ไหม วิญญาณฉันรอที่ทางช้างเผือก เพื่อจะรักเธอไม่ร้างราไกล
ดังที่คอย เฝ้าคอยจนชีพวายใต้
ใต้ลำพูรอคู่กัน
ประกายความคิด
พัฒนาชีวิต
ด้วยวิทยาศาสตร์
เด็กไทยก้าวไกลสู่อาเซียนมิงกะลาบา
สลมัดดาตัง
นีเอา
หนึ่งวิสัยทัศน์
หนึ่งเอกลักษณ์
หนึ่งประชาคม
การแสดงไซโชว์
ของโรงเรียนพิชัยอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ขอจบลงเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ